เฮ้ยปิดกล้องปิดกล้อง โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับยังไงที่วีแล้วจะมาสร้างเซิร์ฟนะครับ ก็จะอัดก็จะไม่ได้ขยี้อัดคลิปนะก็ ขี้เกียจอัด ไม่อยากอัดนะครับ นี่เซิร์ฟผมก็ด้านล่างนะครับพอด้านล่างก็มีคนมาเล่นนะครับชื่อตามเราเลย บี เอ เอส เนี่ย ถ้าเกิดเอ้ยมีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ตื้อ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 เอ้ยระวังบล็อกเร็วไม่ได้นะ เราค่อยๆวางก็ได้นะครับ อืมตื้อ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 อืมอืมอืมแหลมอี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 แหลมเออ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 อีแหลม เยอะ แม่พี่มาเขาบอกว่าชอบมาใช่รถสวย
แม่หมากินข้าวยังหมาตัวเนี้ย
แม่เกณฑ์
ออกมาทำไม
อุทัยเทวีที่อุทัยเทวา ไทยเทวีที่ไทยเทว ไอ้ยอนมึงจะเห่าทำไม ไอ้แน่แน่แน่ไอ้ยอนเห่า ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ ตื้อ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  เฮ้ยกูรำคาญนะเว้ย พี่จ๋าเหมือนมีใครเรียกพี่เลย
ดำ เอาไปให้หมาในแจ็ค
ลูกพี่ดำ
ดำ
ไอ้ดำแม่งไปคอกคอกคอกอะไรไม่รู้อยู่ข้างบ้าน พ่อไปไหน
เอาข้าวไปให้ดำดำข้าว
ไอ้ดำมึงเดินคิดเอง ป้า
เอาให้มันมากินนี่อย่าให้มันไปกินนะ
ดำดำดำ ดำ มันกินกันแล้วแต่ไอ้แหลมแย่งกินกูไม่รู้นะ แต่เช้าเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย สวัสดีครับวันนี้จะมาสร้างเซิร์ฟของผมนะครับ แต่เซิร์ฟผมยังไม่เปิด จะมา ทำป้ายขึ้นสีนะครับ ตามจริงก็ทำไม่เป็นแหละป้ายขึ้นสีแต่เราไปดูเขาทำกันก่อนเลย เขาบอกว่าถ้าฟรีสไตล์เขาบอกว่าถ้าฟรีสไตล์ วันนี้นะคะเจ๊หมวยนะคะก็จะมาทำป้ายสี นี่นะคะเจ๊หมวยนะคะก็จะมาทำป้ายสี เจ๊หมวย เอาไอ้เหี้ยเอ้ยค้าง เฮ้ย เอาเอาเอากันไปเอากันไปเอากันไป โทรศัพท์แย่